ขออนุญาตนะครับเนี่ย ขออนุญาตนะ ถ่ายลง YouTube จังหน่อยนะ <laughs> คือไปถือมาน้ำเนาะวะเนี่ย ฮะ พี่สาย ผมเจียวอยู่นี่เจียวอยู่บ้านนุ่มเมา ครับ โอ้มาเจอ ของในฝันครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหนุ่ยซาวร้อยเอ็ดนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ แหมวันนี้มาเจอรถใหม่ป้ายแดงครับเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย โอ้เป็นแต่เย็นดีแท้เนาะ DC 93 G Plus โอ้คือดีสุดยอดแล้ววะ โอ้คือคล่องตัวเลย ตู้แอร์ครับ แจ๋มแจ๋วแจ๋วเลย จวดดีๆว่ะผู้ขับนะ มาดูการทำงานครับ โอ้อ่อนสอนเด้อ่อนสอนเด้ รถไฟเลย โอ้ทางนู้นก็มีรถเกี่ยวครับ ฮะ พามาชมนี่ก่อนเลย รถในฝันเลยครับ ในฝันว่าอยากได้อย่างนี้เลย อยากติดตู้แอร์ครับ มา เสื้อแขนยาวไม่ใส่เลยครับกางเกงขาสั้นด้วย ว้า โอ้เย็นไหมเนาะนี่ข้างในนี่ ดูท่าแล้วน่าจะเย็นนะครับ อ้วนอ่ะ โอ้ดีบด้วยครับ ดีบใส่เลยครับ คือเรียนหันแต่ว่า โตโตโต ดูความคล่องแคล่วครับกระทัดรัด โอ้ ดูตู้ใหญ่ดีครับตู้เก็บข้าว ปัดทิ้งโซ่ ดีบเลยครับพี่น้อง ก้อน โยกเล่นหัวเกี่ยวด้วย มา control ไหม โอ้คือหมักแห้งแต่ว่า ไฟหน้า LED ด้วย ติดมากับรถหรือเปล่าเนี่ย ออกจากร้านเจริญชัยนะครับ แทรกเตอร์คูโบต้า101หรือเปล่าน่าจะ101แล้วครับ บ้า ขอคือมาเจ้าดีบเถอะวะ รถใหม่นะครับทำอะไรมันก็ คล่องแคล่วไปหมด ตัว ตบ control เลี้ยวนี่ ไม่ต้องสืบเลย แจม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  แม่ มันได้ใจจริงๆบ่น่ะ โอ้ คักแต่ว่า วนเอาวนเอาเลยครับถอย ถอยโยกถอยโยก อ้าวหยุดทำไม อ๋อกำลังนึกอยู่ อ๋อเหลือ2ต้นอ้าว โอ้95ตัวนี้พัด ว่า ปดปดโอ้ยไม่มีแต่ด่วนเว้ย โอ้รูเลอร์ไหม1 2 3 4 5 6โอ้มีตัวประคองหลังด้วย7ตัว แก้วแก้ว โคตรโคตรเลยครับจวดนี่ลี ไหนไหนไหนขอดูข้างในหน่อยเย็นไหม แอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม โอ้พัดลมแรงเลย ฮะ เมื่อก็สบายแล้วครับ ดูคนขับครับเสื้อแขนยาวก็ไม่ใส่เลย โอ้บ่ค่ายเล่นบ่ โอ้แก้วแก้วแก้ว ขอดูหน่อยครับ โอ้ ดูครับพัดลม ดูเปิด อุณหภูมิแค่นิดเดียวเองครับ พัดลมเบอร์2สุดจัดสุดจัดครับโอ้เพิ่งได้90.5 ชั่วโมงครับ โอ้มีที่ชาร์จแบตด้วยเนี่ย แจ๋วแจ๋วแจ๋วจริงๆเลย แหมเครื่องเสียงไม่มี ตัวนี้ดูดอากาศครับตัวนี้ดูดอากาศตัวนี้เป่าพัดลม โอ้ แอร์เย็นจนหนาว เดี๋ยวลงก่อน แน่นอนแต่ว่า แจมแจมแจมครับ นี่ถามเสียดูก่อน เสียออกมาเท่าไหร่เนี่ย
ออกมาละ1.5 ล้านครับ
นี่เหรอ1,500,000 บาท เจริญชัยบ่
ใช่ครับผม
ร้อยเอ็ดเนี่ยบ่โอ้
ใช่เสียเขา
นะ
ไปเห็นงานเถอะ
เอาผมก็ซื้อรถเกี่ยวเหมือนกันเนาะ
ซื้อมาแต่
โอ้ว่ามันเป็นพนักงาน
ซื้อโดนไหม
ถ้าบัว
พูด
ฮะ
ซื้อโดนไหม
ซื้อโดนแล้วได้7 ปีแล้ว
ก็แล้วจ้าน่ะ
ขายแล้วออกไม่แล้วอีกแล้วคันหนึ่ง
ออกไม่แล้ว
โอ้เย็นเย็นเย็นแอร์จนหนาว
เย็นมากขึ้นไปบ้างล่ะ
สุดยอดว่ะ มา
เดี๋ยวไปติดฟิล์มเหรอ
เป็นตะติดอยู่หรอไอ้
เที่ยวว่าพอดี
ติดจังน้อยติดทั้งหลัง
กินมาลูก
มันจังบ่ฮ้อนหลาย
บอกเที่ยวว่าพอดี
จำจำจำครับโอ้1,500,000 บาท
มันมีบ่อเดียว
ไม่แพงครับไม่แพงใครมีตังก็ซื้อเลย
มี ทางนะ
<laughs> ผมไม่มีตังค์เอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
บ่อน
เฮ้ยอย่าลืมมาท่อขึ้นเด้อ
เขาว่าพอดีโซเฟอร์ว่าแต่มีผู้เคียงข้างกันดีๆอยู่
เว้ย โอ้
มันมีบ่อเดียว
หาเด็กบ่หาเด็กบ่ปะต้องหาเด็กนั่งมานํ โอ้แจมแจมแจมครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้นะครับถ้าชอบคลิป
กระดิ่งนะ
กดกระดิ่งนะเดี๋ยวจะพลาดคลิปเด็ดๆครับ ลากันไปด้วยคูโบต้าครับ DC 93 G Plus โอ้มีระบบ ติดตามรถด้วยครับ GPS โอ้แจมแจมแจมเดี๋ยวปีหน้าจัดเลยวุ่นแล้วไปลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ